สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ TNN WEALTH Live นะคะ เจาะลึกกลยุทธ์ทุกสินทรัพย์ไปพร้อมกับกูรูและนักวิเคราะห์ชั้นนำของประเทศค่ะ สำหรับในช่วงสัปดาห์นี้เจาะลึกกันที่ตลาดหุ้นนะคะ เอาละค่ะ ไปอัปเดตบรรยากาศการลงทุนตลาดหุ้นในช่วงภาคเช้าติดตามได้ในช่วง Wealth Recap ค่ะ SET Index ปิดตลาดไปในช่วงภาคเช้าอยู่ในกรอบแคบๆนะคะ บวกมา สองจุดเจ็ดศูนย์ จุดยืนที่ หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ จุด volume หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทเท่านั้นเบามากๆนะคะ เอ็ม เอ ไอ บวกมา สาม จุดยืนที่ สองหกหนึ่งจุดหนึ่งเก้า จุด volume สองร้อย ล้านบาท ห้าอันดับหลักทรัพย์ภาคเช้าวันนี้ เดลต้าปรับตัวเพิ่มขึ้นมา สอง บาท เคแบงก์ บวก ห้าสิบ สตางค์ สผ.ย่อ เจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะ บำรุงราษฎร์ก็ปรับตัวลดลงไป สองบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ แล้วก็ลง ทางธนาคารกรุงเทพนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ เจาะลึกกันนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้มีหลากหลายประเด็นที่ต้องจับตานะคะ ร่วมพูดคุยนะคะ ไปพร้อมๆกันกับทางด้านของนักวิเคราะห์ในช่วงของ Wealth Talk ค่ะ คุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตุจากบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์ค่ะ คุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณหมวยครับ
ค่ะ คุณปิงคะ Sales in May จะมีไหมคะในเดือนพฤษภาคมนี้
เอ่อถ้าเป็นตลาดหุ้นไทยอาจจะไม่มีคิดว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
คิดว่าไม่มีเพราะว่าเราก็มี point บวกเยอะอย่างเช่นในตลาดหุ้นเอเชียแต่ละประเทศอาจจะเอ่อบรรลุข้อตกลงหรือมีความคืบหน้าเรื่องข้อตกลงการค้ากับสหรัฐ
ค่ะ
นะครับอ่าซึ่งเราก็รวมถึงไทยด้วยนะครับแล้วก็มีเรื่องของ Thailand อี เอส ดี
อืม
ที่จะเริ่ม launch ขายออกมา ผมไม่แน่ใจนะว่าให้ซื้อในเฉพาะเดือนพฤษภากับเดือนมิถุนาหรือเปล่านะครับอันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับยิ่งยิ่งกำหนดระยะเวลาซื้อที่สั้นเนี่ยเงินมันก็จะโถมเข้ามาในช่วงพฤษภากับมิถุนา
ค่ะ
แล้วยิ่ง index เนี่ยมันอยู่ในโซนต่ำใช่ไหมมันก็เอ่อโอกาสที่จะจูงใจให้มีแรงซื้อเข้ามาเนี่ยก็สูงดังนั้น Sell in May ถ้าในบ้านเราอ่ะก็จะยากหน่อย
อืม
ถ้าในตลาดหุ้นอเมริกาเอ่อผมว่ามันไม่ถึงขั้นไม่ถึงขั้นแบบจะ sell อ่ะอาจจะ
ค่ะ
แย่สุดก็คืออยู่นิ่งๆ เพื่อรอดูว่าจะมีการเจรจาการค้าระหว่างอเมริกากับจีนไหมนะครับ
ค่ะ น่าจะไม่มีนะคะ ทีนี้สัปดาห์นี้ก็มีหลายปัจจัยที่ต้องตามการประชุมกนง.คุณปิงมองว่าเราจะลดดอกเบี้ยอีกสักครั้งไหมคะในช่วงเดือนนี้
เออคิดว่าคิดว่าผมคิดว่าลด
ค่ะ
นะครับแต่ว่ามันก็เริ่มมีแนวความคิดว่าอาจจะไม่ลดอันนี้ก็เสียวไส้นะ
ทำไมอะคะ อืม
เดี๋ยวเสียวไส้แล้วแบงค์ที่คิดว่าจะไม่ลดก็คือแบงค์กรุงศรีซึ่งรอบที่แล้วเขาแม่นว่าก็เป็นแบงค์เดียวอะที่หรือไม่กี่แบงค์ที่คิดว่าว่ากนง.จะลดดอกเบี้ย
แล้วก็ลดจริง
เออแล้วก็ลดจริงแล้วรอบนี้กรุงศรีเขามองว่าไม่ลดไงก็ดูเสียวไส้
ค่ะ อืม
ครับ
อืม ถ้าถ้าไม่ลดจริงๆมันจะเป็นยังไงคะ คือตลาดหุ้นจะยังมีดาวไซส์เพิ่มอะคะ
ก็ตลาดก็อาจจะอาจจะผิดหวังอาจจะตลาดผิดหวังแต่ผมว่าไม่ผิดหวังเยอะเพราะรู้อยู่แล้วว่าไม่ลดตอนนี้เดี๋ยวไงเดี๋ยวก็ต้องลดในคราวหน้าอยู่ดี
ค่ะ อืม ตอนนี้เริ่มมีการ
นะครับ
downgrade จี ดี พี บ้านเราไปเรื่อยๆจากหลากหลายสำนักนะคะ แล้วก็ในประเทศคิดว่าเดี๋ยวอาจจะมีมุมมองออกมาทั้งคลังทั้งชุดในส่วนของทางแบงก์ชาตินะคะ
ครับ
ค่ะ มีการลดกำไรของบริษัทจดทะเบียนไหมคะคุณปิงคะ ค่าเฉลี่ยของ consensus ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มีการทบทวนเป้าดัชนีไหมคะ
คือส่วนใหญ่แล้ว อี พี เอส growth แต่ละที่ยังให้อยู่ในระดับประมาณแบบเอ่อหก เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณเนี้ยก็ยังอยู่ในกรอบนี้อยู่เห็นผมเพราะว่าเขามองว่าปีที่แล้วมันมีเรื่องของ
ค่ะ
impairment เยอะนะครับการด้อยค่าจากเงินลงทุนเยอะปีนี้ไม่น่าจะมีกัน
ค่ะ
นะครับอ่าส่วนใหญ่ อี พี เอส growth ก็เลยยังอยู่ที่ประมาณเนี้ย หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนผมน่ะตั้งสมมติฐานไปเลยว่าไม่มีการเติบโต
อืม อืม
นะครับเอาง่ายๆไปเลยนะครับแล้วก็แล้วก็ประเมินเรื่องของเอ่อดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยไว้อยู่ที่สักประมาณสัก
เท่าเดิม
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราก็คาดหวัง
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ได้
พันสองร้อยห้าสิบ
ก็มีโอกาส
อืม
ใช่ภายใต้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้า ภายใต้ อี พี เอส growth เท่ากับศูนย์นะก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อ่ะก็พอเป็นไปได้ครับ
ค่ะ ก็แสดงว่าอาจจะต้องลดอีกสักสองครั้งถูกไหมคะ กนง.ในบ้านเรานะคะ
ใช่ใช่
ถ้าถ้าคาดการณ์แบบนั้น
คือผมก็เชื่อว่าครั้งนี้น่าจะลดแหละเออแต่แต่ก็พูดยากอ่ะกนง.
<laughs> อืม
ก็โอ้
ค่ะ เดี๋ยวรอดู
ก็ไม่อยากบ่นเอาเป็นว่าไม่ต้องบ่น
ลดไม่ลด เดี๋ยวนี้คือว่าลดไม่ลดเนี่ยจะมีผลต่อตลาดหุ้นในวันวันนั้นๆยังมีไหมคะ
อ่าก็เออเดี๋ยวรอดู
หรือว่าไม่มีแล้ว
ถ้าถ้าลดก็หุ้นก็ขึ้นต่อไง
อืม
ถ้าไม่ลดก็อาจจะเซ็งๆนิดๆแต่ผมคิดว่าก็คงไม่ได้ทำให้เราลงเยอะหรอกอืม
ค่ะ คือตอนนี้ก็ bottom ของตลาดบ้านเราก็น่าจะผ่านไปแล้วไหมคะ
ค่าช่วงนี้
ถ้าช่วงนี้ใช่ไหม
bottom สำหรับช่วงเวลานี้มันไม่มันไม่มีแบบว่าโหยแรงกระแทกขึ้นอะไรที่จะลงมาเยอะตรงนี้ช่วงนี้มันเวลาช่วงเวลาผ่อนคลาย
อืม
แต่ว่าครึ่งหลังของปีอ่ะผมว่ายังต้องระวังอย่าลืมว่าครึ่งหลังของปียังมีความเสี่ยงที่ short sell จะกลับมาเป็น zero plastic อ่าอันนี้ที่หนึ่งที่สองเนี่ยตลาดหุ้นอเมริกาก็จะแย่ในครึ่งหลังของปีก็ไม่รู้ว่าเราจะเป็นยังไงอ่าก็อาจจะซึมลงก็ได้ในช่วงครึ่งหลังนะครับ
ค่ะ อืม อาจจะต้องไปดูตัวเลขเศรษฐกิจโลกอีกทีใช่ไหมคะ แล้วมันจะมีเอฟเฟกต์กับตลาดหุ้น
ครับครับ
ค่ะ ทีนี้จัดพอร์ตได้ไหมคะ หุ้นไทย ช่วงนี้คุณปิงกลับมาสนใจหรือยังคะ
ก็น่าเล่นช่วงนี้ผมมาเล่นหุ้นไทย
อ๋อเหรอคะ
หุ้นไทยหลายตัวน่าเล่นนะครับเดลต้าฮาน่านะครับเอ่อกราฟ
ค่ะ
เอ็ม ที ซี ซี พี เอฟ นะฮะเอ่อ เอ โอ ที นะครับ อีออน เค ที ซี ซี เค โอ้ น่าเล่นนะ Advance ทู ก็เล่นก็ได้
ค่ะทำไม
คือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เวลาแบบว่าผ่อนคลายอะ ตลาดมันแรงขายมันหายนะครับแล้วแรงซื้อก็มีเข้ามาเรื่อยๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณก็ช่วงนี้ก็เก็งกำไรไปก่อน แต่ว่าถ้า อินเด็กซ์มันแบบไป พันสองร้อย เกิน พันสองร้อย ผมว่าก็น่าจะต้องถอยก่อนนะครับ ครึ่งหลังของปียังไงก็น่ากลัวนะครับ
ค่ะทำไมถึงสนใจหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะคะเดลต้าฮาน่าทำไมไม่สนใจ เค ซี อี ด้วย
เอ่อ เก็งงบ อ่า ส่วน เค ซีผมยังไม่
อืม
ยังไม่ไว้วางใจ
เพราะว่า
ก็ ก็ ก็พรีวิวงบไง มันไม่ค่อยดี
อืม
อืม
แต่ฮาน่าก็ฟื้นมานิดนึงแล้วก็คือฮาน่าก็ดูดีใช่ไหมคะฮาน่ากับเดลต้า
ครับ ครับ คุณหน้าก็ดูดี ครับ ครับ
ค่ะกลุ่มกลุ่ม leasing เก็งได้ไหมคะยังมี upside ไหมคะจากเรื่องของดอกเบี้ย
คือพวกสินเชื่อที่มีหลักประกันอย่าง เอ็ม ที ซี หรือพวกบัตรเครดิต อีออน เค ที ซี เนี่ย ผมว่าได้
ค่ะ
นะครับ มันก็จะได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลงนะครับ
อีออน เค ที ซี ด้วยใช่ไหมคะเห็นเงียบไปนานเลยช่วงนี้กลุ่มเหล่านี้
ใช่ครับ ครับ
ค่ะมาที่กลุ่มท่องเที่ยวนิดนึงได้ไหมคะคุณปิงท่องเที่ยวบ้านเราปีนี้ดูจากข่าวหลายข่าวแล้วก็เออมันดูแบบ
จ่อยๆ ก็ไม่ค่อยมีอะไร มันจะจ่อยๆ แต่ว่าสนามบิน
ไม่ค่อย
ผมว่า เอ โอ ที มันยังมี point เช่น มันมีการปรับเปลี่ยนบอร์ด แล้วก็จะมีการเรื่องของการเพิ่มค่าฟรีนะฮะ ค่าฟรี เอ่อ ค่า ค่าฟรีนักท่องเที่ยวขาเข้านะครับ
ค่ะ
ครับ
อืมก็เพราะฉะนั้นตลาดบ้านเรายังดูน่าสนใจนะคะช่วงนี้นะคะ
ครับ
ค่ะไปที่ทองหน่อยได้ไหมคุณปิงคะทองคุณปิงว่าจะกลับไปทำจุดสูงสุดใหม่ไหมคะ
ครับ ไม่ได้เร็วนี้แน่ๆอยู่แล้วนะครับ
อืม
ผมคิดว่ามันต้องลงก่อน อย่างน้อยก็ต้องมาเฉียดๆแถวๆ
ไปไหนลงไปไหน
สามพัน ถึง สามพันหนึ่ง ก่อนน่ะ แล้วค่อยคิดว่าจะซื้อไหมนะครับ
อ่าสามพันถึงสามพันหนึ่งประมาณนี้นะคะแนวรับเชิงจิตวิทยากลมๆนะคะ
ใช่คือผมว่ามันต้องกลับมา สามพัน น่ะ เป็นอย่างน้อยนะ
อืม ค่ะกลับมาสามพันคือลงไปที่สามพันใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็อาจจะมีเด้งทำไหล่ขวา อะไรขวาเสร็จปุ๊บรอลุ้นอีกว่าจะลงไหม หรือแค่ไหนอีกทีหนึ่ง
อืมเพราะฉะนั้นการลงยังไม่จบรอบนะคะ
นะครับ ครับ
ค่ะช่วงนี้คุณปิงเป็นห่วงเรื่องการลงทุนในตลาดไหนเป็นพิเศษไหมคะหรือว่าปัจจัยอะไรที่มันแบบน่ากังวลอะไรเงี้ย
ช่วงนี้ไม่ค่อยมี ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เราลุ้นเรื่องของบรรยากาศว่าเขาจะคุยกันรู้เรื่องมีข้อตกลงการค้า แต่ผมเชื่อว่าระหว่างอเมริกากับจีนน่ะยากลำบาก
อืม
นะครับ หรือต่อให้คุยกันจริงอ่ะ เรทมันก็จะมาอยู่ที่ สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หนักอยู่ดีนะครับ ซึ่งวันที่มีข้อตกลงก็จะเป็นข่าวร้ายของโลกเลย งงปะคือแม้ว่าเรทมันจะลดลงมาจาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ใช่ไหมครับ แต่การที่คุณมาอยู่ สามสิบถึงหกสิบ เนี่ย ก็ตายอยู่ดีไง ก็ตายอยู่ดี
อืม อืมก็เยอะอยู่ดี
แล้วประเทศต่างๆทั่วโลกก็จะโดนใน rate ประมาณ สิบถึงสิบห้า ซึ่งก็ตายอยู่ดีใช่ไหมฮะทุกอย่างมันเปลี่ยนไปมันจะไม่ได้ดีเหมือนเดิมแน่ๆเพราะนั้นช่วงนี้เรากำลังคิดว่าเออผ่อนคลายเจรจาแล้วอยู่ทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติมันจะไม่ปกติ
อืม ค่ะ
นะครับแล้ววันที่มันเฉลยทุกอย่างก็จะลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืมก็เป็นความเสี่ยงที่ต้องระวัง
ก็ก็ต้องระวังแต่แต่แต่ตอนนี้มันมันยังดีอยู่มันก็ไปก่อนนะครับมันก็เล่นได้ซึ่งช่วงนี้ผมถ้าเป็นผมผมจะเน้นเกาหลีกับอินเดียนะ คือเกาหลีเนี่ยน่าจะเห็นการเจรจาบรรลุข้อตกลงในเร็วๆนี้ส่วนอินเดียเป็นตลาดที่ยังไงทั้งอเมริกาแล้วก็จีนต้องง้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ เล่นเล่น ดี อาร์ หุ้นรายตัวกับตัว ดี ดับเบิลยู ของดัชนีต่างประเทศได้ไหมคะช่วงนี้ตลาดไหนดูน่าสนใจบ้างนอกจากเกาหลีกับอินเดีย
ได้ครับได้ครับได้ครับ ได้ครับก็ถ้าเป็น
ซึ่งไม่มี
ดี อาร์ พอดีสัปดาห์นี้มันก็จะมีการรายงานงบของ Microsoft
ค่ะ
Alphabet เออ Alphabet รายงานไปแล้วจะมีผม
อืม
Microsoft Meta Amazon แล้วก็ Apple เราก็เก็งได้เลยนะครับถ้าจะคิดว่ามันจะมี pattern เดียวกับตัว Alphabet นะที่รายงานไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นะครับถ้าเป็นฮ่องกงเองเนี่ยก็เล่นพวกบาบาไปตู้แล้วก็
ค่ะ อืม
Tencent ได้ รวมไปถึง
ค่ะ
ดี ดับเบิลยู ก็ช่วงนี้ก็อาจจะเก็ง ดี ดับเบิลยู ของ เอส เอส ไอ แล้วก็ เอส พี เอ็กซ์ เอ็น ดี เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณปิงนะคะคุณปิงคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตุจากบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์นะคะอัปเดตเทรนด์ตลาดนะคะเบื้องต้นถ้าคาดการตัวของ
ครับครับครับสวัสดีครับ
อี พี เอส ของตลาดไม่โตเป็นตัวเลขเดียวกันกับปีที่แล้วนะคะภายใต้สมมุติฐานการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายของทางคณะกรรมการนโยบายการเงินซึ่งจะมีการประชุมกันในนัดที่สองของปีนี้ในวันพุธนี้สามสิบเมษายนปีนี้ประชุมกันทั้งหมดนะคะ อยู่ที่หกนัดค่ะนะคะแล้วก็จริงๆเรามีลดดอกเบี้ยกันไปแล้วในช่วงต้นปีนะคะหนึ่งครั้งเป็นการเซอร์ไพรส์ค่ะซึ่งเบื้องต้นการประเมินการลดดอกเบี้ยในครั้งนี้เนี่ย ตอนนี้ตลาดส่วนใหญ่คาดการณ์ว่าเราน่าจะลดดอกเบี้ยอีกสักครั้งหนึ่งเลยนะคะเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายใต้ปัจจัยความเสี่ยงหลากหลายปัจจัยนะคะแต่ว่าเบื้องต้นก็ยังไว้วางใจไม่ได้ก็คงต้องรอดูว่าเอ๊ะอาจจะมีการคงดอกเบี้ยอีกสักนัดไหมแต่คุณปิงมองว่าปีนี้น่าจะลดลงอีกสักประมาณ ศูนย์จุด ศูนย์จุดห้าศูนย์ basis point ถ้าลงไปที่ประมาณสักศูนย์สักประมาณ ศูนย์จุดห้าศูนย์ เนี่ยก็จะลงไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็คาดการณ์ภายใต้สองสมมติฐานนี้ อี พี เอส ไม่โตนะคะดอกเบี้ยลงไปอีกสักประมาณเหลือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะทำให้ตัวเป้าของดัชนีของเราภายใต้กำไรของบริษัทจดทะเบียนอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุดถ้าคำนวณออกมาเป็นตัว Set Index นะคะซึ่งตอนนี้ Set Index ของเราอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ จุดนะคะก็เรียกว่ามี Upside อีกประมาณสักร้อยกว่าจุดค่ะความเสี่ยงที่ช่วงนี้เนี่ยยังไม่มีปัจจัยเสี่ยงอะไรที่มากดดัชนีนะคะในแง่ของ การเกิด Sales in May and goes away นะคะก็คิดว่าไม่น่าจะเกิดค่ะ ก็คือเป็นเหมือนแบบความเชื่อกันว่าในช่วงของเดือน เดือน ห้า ของแต่ละปีเนี่ยจะมีแรงขายเพื่อปรับพอร์ตนะคะ ส่วนบ้านเราเนี่ยไม่น่าจะมีเพราะว่าของเราเนี่ยก็ขายกันมาตั้งแต่ช่วงต้นปีนะคะ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นประเมินว่าบ้านเราเนี่ยในช่วงนี้เป็นช่วงของการฟื้นตัวนะคะ ก็แนะนำไปที่หุ้นที่เก็งเรื่องของผลประกอบการนะคะ ยังสามารถเล่นได้เป็นหุ้นไซส์ใหญ่นะคะ รวมไปถึงหุ้นของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ เก็งเรื่องของการประกาศผลประกอบการก็จะมีตัวของ Delta รวมไปถึงตัวของหานาด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ สิ่งที่ต้องจับตานะคะ หลังจากนี้ไปนะคะ ก็คือเรื่องของการหารือเรื่องภาษีระหว่างประเทศไทย แล้วก็ระหว่างอาเซียนกับทางสหรัฐอเมริการวมไปถึงจีนกับสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของการ ต่อรองเจรจานะคะ ยืดออกไปนะคะ ให้เวลานะในการต่อรองนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยจะไม่มีปัจจัยนี้เนี่ยมันเป็นปัจจัยกระทบบรรยากาศการลงทุนมากนักนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามได้ข้อสรุปนะคะ ว่าตกลงแล้วสหรัฐเก็บจีนเท่าไหร่จีนเก็บสหรัฐเท่าไหร่และสหรัฐจะเก็บประเทศอื่นๆเท่าไหร่ ตอนนั้นเนี่ยอาจจะเจอแรงกระแทกนะคะกับความตื่นตระหนกอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นก็ประเมินว่าอาจจะมีความเสี่ยงที่ตลาดหุ้นทั่วโลกรวมถึงตลาดหุ้นไทยจะมีสัญญาณของการถูกกระแทกจากปัจจัยนี้นะคะ ส่วนทิศทางของราคาทองคำเบื้องต้นประเมินนะคะว่าน่าจะมีความเป็นไปได้ที่ทองคำอาจจะลงไปที่บริเวณ สามพัน เหรียญสหรัฐบวกลบนะคะ สามพันหนึ่ง สามพัน เหรียญประมาณนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆฟื้นตัวนะ เพราะฉะนั้นในมุมมองของคุณปิงมองว่าในภาพระยะสั้นทองอาจจะลงก่อนนะคะ ปัจจัยที่ต้องจับตาอีกหนึ่งปัจจัยนะคะในช่วงรอบเดือนนี้นะคะ คือเรื่องของการทบทวนตัวเลขการประมาณการ จี ดี พี ของไทยหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทาง ไอ เอ็ม เอฟ เองได้มีการปรับประมาณการนะคะของประเทศไทยลงมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นการหั่นปรับลด จี ดี พี ล่าสุดค่ะ มีมุมมองมาจากทางด้านของธนาคารโลกหรือว่า World Bank นะคะ มีการปรับลด มีการประมาณการต่ำที่สุดในภูมิภาคนะคะ จากเดิมที่คาดว่าตอนแรกเนี่ยไทยน่าจะมีตัวเลขอัตราการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจอยู่ที่ประมาณสัก สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทางด้านของ World Bank ค่ะ มีการปรับลดการคาดการณ์อัตราการขยายตัวเศรษฐกิจของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เหลือโตเพียงแค่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวเลขที่ชะลอตัวลงมากๆนะคะ จากช่วงประมาณต้นปีตอนนั้นเนี่ยคิดว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยน่าจะโตถึง สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยความเสี่ยงเกิดขึ้นนะคะ หลากหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนโยบายทางการค้าระหว่างประเทศและความไม่แน่นอนเรื่องของสงครามการค้าที่ไปกระทบกับภาคอุตสาหกรรมการส่งออกซึ่งถือเป็นเครื่องจักรสำคัญนะคะในการคำนวณ จี ดี พี รวมไปถึงเรื่องของการลงทุนด้วยนะคะ ก็ส่งผลทำให้มีการทบทวนการคาดการณ์ตัวเลข จี ดี พี ค่ะ ในขณะที่อัตราการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชีย ตะวันออกและแปซิฟิกจะลดลงมาอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะจากระดับที่คาดการไว้ว่าน่าจะเติบโตถึงประมาณการสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนความไม่แน่นอนในระดับที่ต้องกังวลใจมากๆนะคะคือเรื่องของความเชื่อมั่นทั้งภาคธุรกิจนะคะที่เกิดขึ้นรวมไปถึงภาคผู้บริโภคนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นกับความไม่แน่นอนในระดับสากลก็คือเรื่องของสงครามการค้านั่นเองค่ะเกิดความผันผวนในระดับโลกนะคะส่งผลทำให้ไม่สามารถคาดการณ์คาดเดาสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้เป็นความเสี่ยงนะคะที่อาจจะทำให้ส่งผลกระทบต่อเรื่องของการลงทุนในอนาคตค่ะทางด้านของธนาคารโลกได้เสนอแนะแนวทางการตอบสนองเชิงนโยบายออกมาถึง สาม ข้อด้วยกันข้อแรกคือการนำเอาเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะสามารถกระตุ้นการผลิตซึ่งจะส่งผลดีต่อเนื่องไปยังการสร้างงานที่เพิ่มขึ้นมาใช้อย่างเช่นที่ประเทศมาเลเซียและไทยได้เคยดำเนินการไว้นะคะแนวทางที่สองนะคะคือการปฏิรูปเพื่อยกระดับการแข่งขันโดยเฉพาะในด้านการบริการเพื่อช่วยสร้างโอกาสในเศรษฐกิจใหม่ๆอย่างเช่นประเทศเวียดนามที่เคยทำเอาไว้นะคะแล้วก็แนวทางที่สามนะคะที่เสนอในภูมิภาคอาเซียนนะคะก็คือเรื่องของการพัฒนาความร่วมมือระหว่างประเทศให้มากขึ้นจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจได้นะคะจะเป็นหนทางรอดของภูมิภาคที่อาจจะต้องมีการร่วมมือผนึกกำลังกันนะคะเพื่อที่ทำการฟื้นฟูเศรษฐกิจของไทยนั่นเองค่ะในช่วงของสัปดาห์นี้นะคะก็จะนอกเหนือจากเรื่องของการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินที่ต้องจับตาแล้วนะคะก็ยังคงต้องจับตาเรื่องของการทยอยประกาศผลประกอบการรวมไปถึงการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ประกาศจ่ายปันผลด้วยนะคะซึ่งอาจจะมีผลทำให้หุ้นนั้นเกิด dilution effect นั่นเองค่ะนี่คือภาพรวมของการลงทุนทุกสินทรัพย์ที่เกาะติดกันในวันนี้นะคะฝากทุกท่านติดตามนะคะ TNN Wealth ของเราเป็นประจำทุกวันที่ตลาดหุ้นเปิดทำการซื้อขายเราจะเจาะลึกเกาะติดนะคะมุมมองของนักวิเคราะห์กูรูชั้นนำของประเทศนะคะเพื่อฉายภาพแผนที่ให้ท่านเดินถูกทิศและลงทุนได้อย่างถูกทางค่ะสำหรับวันนี้ธนวรรณ ปริโชติและทีมงานสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online